สามกไก่คอควาย
เลียดเลียดเลียดมาริมนี่เลย
แปดศูนย์แปดแปด สามกไก่คอควายแปดศูนย์แปดแปด
ระวังน้องลูก
และเลขทะเบียนห้ากไก่ฮนกฮูกสี่เก้าแปดสอง
คิวคิวค่อยเตรียมรับด้วยนะ
ห้ากไก่ฮนกฮูกสี่เก้าแปดสอง
เล่นบอลเล่น
และ
ไปไปนั่น
บอลไปเอง
เลขทะเบียนคอระฆังสบฤษีสองสองศูนย์แปดคอระฆังสบฤษี
เอา มาเองไปเอง
แทง
สองสองศูนย์แปด
ไปเอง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 เลย
รถสามคันนี้รบกวนไปขยับรถให้ด้วยครับขอความกรุณา
ไอ้โอ้ ไอ้บอ
<laughs>
ก
เจ้าลูกโทษใช่ไหมเนี่ย
ไอ้บอก โอ้ยทีมนี้เป็นไรเนี่ย ทุกแมตช์
ยิงยากยิงเย็นนะ <laughs>
ใช่ เมื่อกี้อู้ยที่มาเป็นกิโลเลย
ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนะครับทะเบียนรถหมายเลขสามกไก่คอควายแปดศูนย์แปดแปด ห้ากไก่ฮนกฮูก
เนี่ยมันรู้จังหวะออกเลยนะ
สี่เก้าแปดสอง และรถทะเบียนคอระฆังสบฤษี
กลางนั่นแหละพลิก โอ
สองส้องแปดสองสอง
ย ไอ้
ศูนย์แปดช่วยไปขยับรถด้วยครับ
ไม่มาฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้โล่งๆเลย
น้องเพชรเตรียมเติมลูกเตรียมเติมเรียกบอลเรียกบอล คิวล้ำคิวล้ำ ยางยางบุ๊กยังไม่สำนึกผิดเมื่อกี้ ขอถ่ายวิดีโอหน่อย เฮ้ ปล่อยเลย
โอ้โห มาฝั่งนี้บ้างดิฝั่งนี้โล่งเต็มเลย
เพชรเติมลูกเติม
ไม่ออกไม่ออกเพชรเก็บเล่น คิววิ่งกลับลงมาเข้าลายเร็วๆดิ
โอนเทียนเข้ามาทางกองอำนวยการด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ
คิวผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
ตัดบอลได้จะได้สวน
ที่กองอำนวยการด้วยครับ
ไม่ไหวก็เปลี่ยนให้เพื่อนลงมาเล่น
เมื่อกี้ถ่ายเหมือนกำลังจะยิงเลยยิงไม่เข้าอีกโอ้ยไอ้บุ๊ก
<laughs> อุตส่าห์ตั้งกล้องรอ
ตากล้องรอ
อืมอืมอืม
น้องเพชรแบบสุดท้ายลูกเติมเลยลูกเติมมาเติมมา เก็บบอลไม่ได้ ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำ
หลุดแล้วหลุดแล้ว สวยนิดเดียว
โอ้ ยน้องเพชรไปโยนไปโยน ยูเวลาบอกเลย
อ่าอย่าอย่าอย่า
อ้าวอ้าวไปไงล่ะ
กูกูเป็นไงติดเล่นกู
เพชรไปโยนดิเพชรไปโยน
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนอกรอบเรื่องล่มเลนะคะ
ครับ เสาสองเลยเสาสองเลยเออนั่นแหละ เสาแรกเสาแรกเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ เบานะเบานะ ฉีกมาลูกฉีกมาแมตช์สุดท้ายแล้วลูกแมตช์สุดท้ายแล้วแมตช์สุดท้ายแล้วฉีกมา เพชรตรงนี้ลูก เพชร เพชร ไม่ล้ำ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  โอ้ยปั๊มบอลไม่ได้อีก
คิววิ่งไล่คิว
ทำไมจ่ายอย่างเงี้ย
ถ่ายเข้ากลางทำไม
โอ้ น้องเพชรน้องเพชร ไม่มีอะไรเสียแล้วลูกมานี่ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยมาเส้นนี้เลยมาเส้นนี้เลย อ่า บุกเปิดเลยบุกไป นั่นแหละไปอ้วนไป มันแน่นแต่ฝั่งนู้นวะ ไม่ไหนไม่ไหนแล้วเคียว เคียว เติมมาลูกอ้วนเติมมาอ้วน มันต้องหยอดนี่หว่ามันต้องหยอดไม่ได้เตะพุ่ม เนาะต้องเตะต้องเตะหยอด ไปเพชรน้องเพชรทุ่มน้องเพชรทุ่มเร็ว ให้เพชรทุ่มให้เพชรทุ่มขึ้นขึ้นไปหน้าขึ้นไปหน้า ขึ้นหน้าเลย ปล่อย ปล่อยออกปล่อยออกเออ ลูกขึ้นหน้าเลยพี่คิวพี่คิว
ไปหน้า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 
ปล่อยเลยปล่อยเลย เติมมาเติมมาเติมมาอ้วนเติมมา เออต้องงี้สินี่มันต้องอย่างนี้ ไปวิ่งเลยบอลกันทำไมอ่ะ เพชรเติมมาเติมมาปล่อย น้องเพชรจังหวะเมื่อกี้เล่นเองลูก เอาใหม่กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้ายิง เรายิงได้กลัวอะไร เลยหมดเวลาแล้วเลยหมดเวลาแล้ว มันดิวอย่างนี้อยู่โทษจริงเหรอ ตัวเล็กก็จี๊ดจริงๆเลย ออกซ้ายมานี่ออกซ้ายมานี่ออกซ้ายมาเพชรรับลูก
ดันบอลไปดันมาแบงหน้า
เออไปเองไปเอง
ไป
ไปยิง สวย น้องเพชรฉีกมาลูกฉีกมาฉีกมา ฉีกมานี่ปีกว่างนี่อีกแล้วติดอีกแล้ว น้องเพชรปีกว่างมา ลำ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 จริงอะ เอามามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส เพชรมาลูกมามาเพชรมา เติมเลยเติมเลยเติมปีกมา ปล่อย
เพชรไม่ล้ำนะ
เออ เพชรไม่ลำนะ
ใช่ แต่เหมือนวิ่งหลอกแล้วมั้ง
สวยสวยสวย เพชรเติมได้แล้วลูกเติมได้แล้วเติมไปแล้วเติมไปแล้วเพชรบ้างนี่เพชรบ้างนี่
เล่นกลางต้องแทงบอลนะแทงบอลเยอะๆ แทง แทงออกบอล
เพชรเติมมาลูก
โอ้
บุกเปิดบุกเปิด เพชรเติมเลยลูกเติมไปเลยหน้าประตูเลย ยิงเลยยิงเลย หยอดนะหยอดนะ ไอ้บุ๊กมึงไม่หยอด ที่เปิดหลังมันหยอด ปล่อยไปตู้ไปประตูไปประตู เพชรมาลูกมา
เล่นเล่นลูกเลียดนะไม่ต้องโยนนะเล่นลูกเลียด
สวย สวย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  โอ้เร็วกว่ายังไม่ได้ สวย ล้ำล้ำวิ่งกันล้ำ จะหมดเวลาแล้วลูกจะหมดเวลาแล้ว ยิงใครไม่ได้วะเมื่อกี้โอ้ย อากาศกำลังดีไม่เอาแล้ว เพชรเติมมาลูกเพชรเติมมา ฉีกมาลูกเพชรฉีกมาฉีกมาฉีกมา โอ้โหผู้หญิงเล่นดีนะ
ลูกรอสัญญาณเล่น
ผู้หญิงเล่นดีนะเมื่อกี้ ตามเบอร์นี้เอาไปตามตามตาม เยี่ยมเยี่ยม น่าจับน้องเบอร์เจ็ดเจ็ดอ่ะ เออจับอยู่หลังเขานิดนึงเออเออเออ กลางด้วยกลางด้วย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไม่ได้ดูเวลากี่นาทีแล้ว
สิบสามนะ เหลือเจ็ด
เพชรฉีกมาฉีกมาลูกฉีกมา เติมเติมเติม
มาแล้ว ลุยลุย
คิวยิงให้ได้คิวคิวคิวโอ้
รอรอเพื่อนกันรอเพื่อนกัน โอเค
เมื่อกี้ก็อย่างเงี้ยเฮ้ยระวังเขายิงแล้วเว้ย
ประมาทเหมือนเมื่อกี้
เมื่อกี้เลย
นำเมื่อกี้ก็อย่างนี้เลย
เพิ่งนึกได้เหรอล่ะ
สวัสดี
เพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้เหรอ
คมสาว ที
สวย
ดูหาดูคู่ด้วยหาดูคู่ด้วย
เจ็ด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  แหมทีมมันรู้จังหวะออกนะ
อืม
เฟิร์สจะเสียนะ
โอ้ลูกนี้สวย
สวย เพชรเติมลูกเติมแล้วเปิดเปิด
เปิดให้ได้เปิดให้ได้เพื่อนรออยู่
เปิดเปิด
โอ้
เพชรเพชร ไม่ถอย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  ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก อ่าถอยอีกนั่นแหละ โอ้โห เอ้ยเฟิร์ส
ถ้าต่ำหน่อยนะ
เอาปองออกทำไม
เปลี่ยนน้องลงมาบ้าง เหลือสี่นาที
น้องเพชรเบอร์ข้างหลังเจ็ดเจ็ดลูกเจ็ดเจ็ดข้างหลังหนู สวย ไปคิวไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเย็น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  เย็น
โอ้ยเข้าโอ้โห
เข้าประตูตัวเองเนี่ย
เข้าดิ
เข้าประตูตัวเองใช่ใช่ครับ
ก็ได้ก็ได้แต้มใช่ไหม
ทำไมยิงชนเสาอ่ะฮะ
กล้องหน่อยกล้องหน่อย
ได้แต้มไหม
เร็ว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 
ไม่ได้เขาเข้าประตูตัวเอง
เหรอ
โอ้ยยิงชนเสาทำไมนะ เสาใหญ่
<laughs> เกือบเกิดแล้ว
เกือบเกิดแล้วไม่ได้เกิดอีกลูกโก
มั่นใจละเล่นกันสบายใจละ
อ่า อะไรมันเป็นงานเลยนะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสามนาที
อุ้ยเปิดสวยลูกเนี่ย ดูดิ
โดนยิงอีกสองลูกก็ดีนะเด็กๆอยากยิงลูกโทษ
อย่างนี้โทษ เอาอะไรไม่มี
โอ้ย
เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
เออ เอาเร็ว เร็ว
โอ้โหไม่จ่าย
เออมันต้องจ่าย
ไม่จ่ายอ่ะ
แต่ไม่มันไม่พ้นมันหรอก
เพชรลงลูกลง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  อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะ เติมอ้วนเติมเติม
เร็ว เอาเร็ว
ไปข้างหน้าดิไปข้างหน้าดิ
ดีดีดีเพื่อนมีเพื่อนมี
คืนคืนไปข้างหน้า ไปเพื่อเติมเติมลูกเติม
ขิวดูเพื่อนด้วยดิ
เอ้ย สี่ตีนต่อสอง